Every Day with God Podcast เฝ้าเดี่ยวประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันอังคารที่ 5 ตุลาคม 2021 ซีรีส์ It is Written พระคัมภีร์เขียนไว้ว่า วันที่ 5 คุณค่าของพระวจนะ ในอาโมสบทที่ 8 ข้อที่ 11 พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสว่า นี่แน่ วันเวลาก็มาถึง เมื่อเราจะส่งความกันดารมาที่แผ่นดิน ไม่ใช่กันดารอาหารหรือกระหายน้ำ แต่จะเป็นการกันดารพระวจนะของพระยาเวห์ ในพระธรรมอาโมส พระเจ้าไม่ได้กำลังหมายถึงการกันดารในฝ่ายกายภาพ แต่เป็นการกันดารฝ่ายจิตวิญญาณ ที่จะทำให้ผู้คนไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้า ซึ่งเรื่องนี้ต่างจากการกันดารอาหารและน้ำ นั่นหมายถึงการที่เรามีอาหารและน้ำไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพ แต่การกันดารฝ่ายวิญญาณนั้น ไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีพระคำของพระเจ้า พระคำของพระเจ้านั้นยังคงมีอยู่เหมือนเดิมเสมอ แต่เราเองที่ไม่สามารถจะได้ยิน ได้ฟัง ได้อ่านใคร่ครวญและจดจำพระคำของพระองค์ได้ เคยไหมที่เราอ่านพระคัมภีร์อยู่แล้วเพิ่งรู้ตัวว่า ในระหว่างที่อ่านนั้น ความคิดของเรากลับล่องลอยไปอยู่กับสิ่งอื่นๆ จนเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้เรากำลังอ่านเรื่องอะไรอยู่ นั่นอาจเป็นเพราะมารกำลังพยายามฉกชิงพระคำของพระเจ้าไปจากชีวิตของเรานั่นเอง มันไม่ต้องการให้เราหยั่งรากลงใกล้กับธารน้ำแห่งชีวิต มันไม่ต้องการให้เราเกิดผล และนั่นคือเหตุผลที่มารพยายามขโมยพระวจนะของพระเจ้าไปจากชีวิตของเรา ให้เราลองมาดูใน1ซามูเอลบทที่3ข้อที่1เด็กชายซามูเอลปรนนิบัติพระยาเวห์ต่อหน้าเอลี ในสมัยนั้นพระดำรัสของพระยาเวห์มีมาแต่น้อย ไม่มีนิมิตบ่อยนัก หลายครั้งที่เราอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้แล้วเราเข้าใจผิดไปว่า ในยุคนั้น พระเจ้าคงเงียบและไม่ได้ตรัสอะไรกับคนของพระองค์มากนัก แต่เมื่อเรามาดูที่คำว่าไม่บ่อยนัก ในภาษาฮีบรูคำนี้มีความหมายว่าสิ่งที่มีคุณค่าและน่าหวงแหน นั่นหมายความว่า เพราะซามูเอลให้คุณค่าพระคำของพระเจ้า เขาจึงได้ยินเสียงของพระองค์ แต่ขณะที่ผู้คนในสมัยนั้นกลับไม่ได้ให้คุณค่าพระคำของพระเจ้า พวกเขาจึงไม่ได้ยิน ทั้งที่จริงแล้ว พระคำของพระเจ้ายังคงมีอยู่เพื่อพวกเขาเหมือนเช่นที่มีต่อซามูเอล แต่พวกเขากลับเลือกที่จะไม่ฟัง ในสดุดีบทที่119ข้อที่11กล่าวว่า ข้าพระองค์ได้เก็บรักษาพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจเพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปต่อพระองค์ เราจำเป็นต้องให้คุณค่าพระคำของพระเจ้าและเก็บรักษาไว้ในหัวใจของเรา อย่าปล่อยให้ซาตานทำให้เสียงของพระเจ้าแห้งแล้ง พระเจ้าทรงกำลังพูดกับเราเสมอ และหากเราเห็นคุณค่าของพระคำของพระองค์ เราก็จะยิ่งได้ยินเสียงของพระองค์ และเข้าใจพระวจนะของพระองค์มากขึ้นค่ะ ในมาระโกบทที่4ข้อที่14ผู้ที่หว่านนั้นก็หว่านพระวจนะ และในลูกาบทที่11ข้อที่28แต่พระองค์ตรัสว่าคนทั้งหลายที่ได้ยินพระวจนะของพระเจ้าแล้วถือรักษาไว้ต่างหากที่เป็นสุข สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ พระคำของพระเจ้านั้นมีคุณค่าสำหรับเราหรือเปล่า พระคำของพระองค์เป็นสิ่งที่เราหวงแหน และมีค่าสูงสุดหรือเปล่า เราจะทำอย่างไรเพื่อแสดงออกว่าพระคำของพระเจ้านั้นมีค่าในชีวิตของเรา ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณที่พระองค์ยังทรงตรัสกับเราในวันนี้ ขอให้เราได้ยินเสียงแห่งพระวจนะของพระองค์ ขอทรงปกป้องเรา ไว้จากศัตรูที่พยายามเข้ามาแย่งชิงพระคำไปจากหัวใจของเรา ขอทรงช่วยเปิดเผยให้เราได้เข้าใจ และลงลึกในพระคำของพระองค์ ให้ชีวิตของเรามอบให้พระองค์เป็นที่หนึ่ง เราอธิษฐานในนามพระเยซู เอเมน